เริ่มเปิดเวลา เริ่มต้นมา
ครับสวัสดีครับอยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio วันนี้เราจะมานั่งเล่นยูกิกันโอเคครับไปแล้ว
เราจะไปต้ม
เฮ้ยออกอะไรวะคอร์สดิ
สวย
ใครได้เริ่มก่อนไม่นะกูเริ่มก่อน เอาไงเดี๋ยวก็ข้าได้เริ่มก่อน
เอาเลย
ดีครับดีครับ สวัสดีจ้า
ไอ้นี้กดหัวจัด
ปวดหัวจัด
กดเกินกดเกินเธอแรกเลยสองตัวครับครับทำโกงอ่ะ
เขาใบเทคเราอะ
แล้วผม
เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะก็
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะ
ครับครับครับ เฮ้ยเขาเกออดแม็กนิ้วอ่ะ
เอ้ยกลับมาแล้วครับ
ครับฝากด้วยเพื่อน
ทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ตาของคุณ มาร์คหลอดครับ
ตา อ๋อตา
ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเล่นบูอายหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
มีเคออนแม็กที่ตีฮารุดีสองเท่าเลยใช่ไหม
คนเดิม อืม
แล้วเรานอนทำอะไรกันเขาเนี่ย
อืม
นอนรอเขาหรือเปล่า ไม่เป็นไรเราไม่กลัวใช่ไหมคุณก้องเราเชื่อมั่นในดากัน
แต่ เราไม่โกงอยู่แล้ว
เคออนแม็กก็มาตกเป็น target นะดาการดีเช็คไม่ได้นะ
อืม
แต่เพลงมันจะช่วยให้เราเองตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็น อาจจะเพราะไม่ค่อยเล่นเด็กมาก่อน
หนานี้
การ์ดอะไรกัน ต่อข้ามเรื่องแปดเฮ้ยโอ้โหเขายอมทิ้งเคออนแม็กเราก็ไม่ให้เลย หลับ เขาเขียนอะไรอ่ะหลับแล
<laughs> หลับแล้ว
หลับแลมั้ง มีโอ้ยด้วย ของหนัก
ของหนักจะด้วย
คุณเป็นอะไรครับ คุณบอกอาการผมก่อนก็ได้นะครับ อะไรคือของหนักวะหมายถึงคนนี้เรื่องของหนักใช่ไหมไม่ใช่เราเนาะ
น่าจะคนนี้แหละ
ป้าบอก็ตีลากไม้ของฉัน
ไม่นะ
ตัดไม้ของพ่อ หมอบการ์ดด้วยวะ ว่าแล้วไข่ต้องตื่น <laughs> ว่าแล้วไข่ต้องตื่น
ไอ้สายต้องตื่น
หายไปซะ บายบาย ตายแล้วความหมายของชาติ
เอ้ย เหมือนฉันจะไม่จ่ายการ์ดดีเลยนะ
นอกจากฉันแล้วก็ยังมีนายอีกก็เลย
ฉันได้ไอ้ฉันได้เลดไอเบบี้แล้วก่อนนะฉัน
ก็
ส่งมันไปป้องกันก่อนแล้วกัน
ทำเพลงมาสิ้นหวังจังวะ
เล่นเล่นแอร์เบบี้เนี่ยไปโจมตีได้ป่าวะ
โดนตีได้แต่ดูใครโดนตีมาสิ
<laughs> 3-2อะป้องกันนะเฮ้ยกูมีนี่ด้วยคอเดอะเกม
หมอบไว้หมอบไว้
บอกไว้ตรงนี้นะ
นี่มันเพลงภาคสามนี่นะโคตรเศร้าเลย
เออ กูมีไอ้เนี่ยไอ้แฟร์ดากอนอะไอ้เลดไอแฟร์ดากอนอะ
เศร้า ไอ้โอ้ใช้ไม่ได้นี่ว่าเราเพิ่งหมอบคอฟเดอะเกฟไป
โอ้โหโคตรแย่
ไม่เป็นไร มันแบนนิดผิดไป ยังไงมันก็เจาะ combo สุดยอดของเรามาไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่แล้ว
เพราะ combo เรามันแข็งแกร่งมันลงอะไรมา เฮ้ยนายอ่านออกไหมกล้องมันคืออะไร
อะไรพัททอมอ่ะ พันทอม
ชี้การ์ดและการ์ดไม่อ่านเลยนะ
ใช่เหรอ
นายเห็นไหมว่าการ์ดมันคือการ์ดอะไร
ใช้ปะไอ้คอเดอะเกมอะ
ไม่รู้ดิกูไม่เห็นการ์ด
การ์ดอะไรมึงไม่เห็นการ์ดเลย
ไม่เห็นเลยไอ้การ์ดที่มันลงมากับไอ้การ์ดในสุสานอะ
ไอ้สุสานลิเวนเดดอะมันอะไรจะใช้
ปล่อยไปเลยก็ได้ปล่อยไปเลย
อือฮึ
ไอ้ monster 600นี่คือตัวอะไร
600มันเกินนั่นน่ะไอ้ The Phantom Knight of Tear Scale อ่ะ
อ๋อการ์ดใหม่ เดี๋ยวอัปเดตตัวเกมแน่แบนนิดไม่ เอาแบนเท่าไหร่นี่ถ้าเกิดเล่นเต็มที่นี่ สุดยอดเลยนะ <laughs> สุดยอดเลยนะ
อือฮึอืม
เอาจะสู้อะไรกับจูไดที่เปิดเพลงนี้
โดนโดน
โดนแล้วโดนแล้วเราเนี่ยโดนแล้ว
นี่เราเนี่ยโดน
อะไรกันเนี่ยการ์ดไม่โหลด
กูยังไม่ใช้ไอ้เอฟนั่นแล้วกัน
ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน มา
อือ
เต็ม
ยังเรียกเต็มเลยเรียก
มาเต็มการ์ดสีเทาทั้งนั้นเลย
<laughs>
อ่านไม่ออก ลืมอัปเดตตัวเกมเหรอ
เฮ้ยมันลงล่างแล้ววะ
รวมร่างแล้ว มันจะทำลาย monster ไอ้ทำลายการ์ดทำลายตัวเองกลับไปนั้น บาดอะเล่นไอเบิร์นสุดที่รักปล่อยไปเลย
ไม่นะ
ปล่อยไปเลยแล้วเราค่อยชี้มันเอ้ยถ้าเกิดเอฟเฟกต์มันทำงานค่อยชี้มัน ชี้เลยชี้มาเลยชี้เลย
ได้ได้ได้ มันชี้ไม่ได้อะ
อ้าว ชิบ
มันไม่ได้ชี้
เขายังไม่เสร็จ
อ๋อใช้เลยนะ
ใช้เลยใช้เลย
ชี้ตัวไหน
สีตัวเอ็กซีดอะสีดำ
โอเค
หอยแดงซะ แบะ
ฮ่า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 
บ้านะ
ไม่นะ
แกยังมีเอฟเฟกต์เหรอการที่ฉันอ่านไม่ออก
แกการที่เพื่อนฉันอ่านไม่ออกแล้วฉันก็ไม่อยากอ่านการนี้ด้วยเพราะเป็นภาษาอังกฤษ
ฉันมองไม่เห็น ฉันว่าฉันอัปเดตตัวเกมครบทุกครั้งนะ
อืม
ทำไมเขาบอกว่าฉันไม่จ่ายภาษีล่ะเอ้ยอะไรวะ
อย่างนั้นเหรอ
อะไรเพื่อน
ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่ฉันเหมือน
monster เต็มบอร์ดเลย
ว่าฉันสามารถมองเห็นการ์ดมันได้นะเอ้ยมันเรียก
อ้าวการ์ดไม่โดนแบนล่ะ
อะไรวะ ไอ้มังกรป่าไฟ
ตัวอะไรวะ
เออลีเวีย รีวายแอร์
รีวายเดอะซีดากอน
รีวายแอร์เดอะซีดากอน
เขาไม่หาสู้เราที่เปิดเพลงนี้ได้หรอก เพราะเพลงนี้ของภาคไฟดียังไงล่ะ
ไปแล้ว เรียกเพื่อนได้มาก
นายผ่านแล้วอนาคิน
เออมันตัวอะไรตีแรงสุดวะ2,500งั้นกูเรียก2,500มาสู้เลย ไอ้
นี่แล้วเธอหน้าเราก็
นี
ครั้งห่นึ่งไง แล้วเราก็เบิร์ดทั้งบอร์ดมันตายหมดเลย ฉลาด
ใช่แล้ว
แผนเราสูง แต่ไม่สูงเท่าตายที่แล้วตายที่แล้วแผนสูงกว่านะ
ตาที่แล้วเสียใจจัดอ่ะ
เสียใจมาเสริมดับเฉยเลย
<laughs>
ได้ตัวอะไรออกมา
เฮ้ยเรียกแมวออกมา <laughs> ผู้หญิง
แล้วใช้เอฟเฟกต์แล้วไอ้ตัวนี้นี่คุณน่าจะคุ้นเคยนะ
แต่แล้ว
มันหยิบดาบมาฟ้องเบสอะมันยกเลิกเอฟเฟกต์เราได้
โคตรเยอะ
แต่ก็ไม่แน่เพื่อเราจะอยู่ในการนี้ นี่กับผีสิครับ เขาจะทำอะไรหรือเปล่า เฮ้ยถ้าสัตว์หางที่โยนโฟกแบกใส่ใบนี้ โยนไปดิโยนฟอกเบสมาโยนฟอกเบสมาสวย
เดี๋ยวมา
เอาแล้ว
อ้าว
ถ้ามันอัญเชิญตัวอะไรแปลกๆมาที่เราตายแล้วก็
อ้าว
มานั่นไงไม่นักก่อน
มันเรียก มันเรียกอยู่ในของ
มันรู้ทันแผนเราอะ
ไม่
ไม่กล้องไม่เหลืออะไรแล้ว
ฉันต้องการการ์ดที่สามารถเรียกดากันได้
เอื้อ รายเร็ว2,500จะเอฟเฟกต์ ให้ตายสิ ถ้าตายให้แล้วได้เปรียบโคตรได้เปรียบท่านนี้เสียเปรียบโคตรเสียเปรียบ
เออตอนนี้โคตรแบบว่าเหมือนเกมพลิกอะ
คดีพลิก
เออก็ดีพลิกแต่
ตาก่อนไม่มีดาการยืนรอเท่ไง
อืมตาก่อนดาการมาเกมแรกเลยเกมแรกกันเนี่ย
ตาแรกมาดาการยืนเลย
ตานี้มา turn 6แล้วเนี่ย
ดาการยังไม่มาเลย
ดาการยังไม่มีวี่แววจะออกมาจากหลุมเลย
เอาเขาไม่ตีด้วยนะ
อ้าทำไมเกิดได้อะไรมันป่าบอฉันได้ไอ้เนี่ยแบ็คเมทัลดากอนอะ
จำ แบ็คเมทัล
เล็ง
ไม่มีมังกรบนสนามมาดิ
อ๋อลงมาทำอะไรวะเนี่ย
มีมังกรไหมบนมือ
มี
ลงมาเลยลง ได้ไหม
ลงได้ให้กูตั้งรับใช่ไหม
ไอ้ลงมาหงายหน้าแล้วแหละ
เดี๋ยว แล้วทำอะไรเฮ้ยเนี่ย special summon ได้
ใช่ใช่ใช่
กดแล้วเรียกไอ้งูอะ
งูตัวไหนวะ
หรือเรียก มันมีงูเขียวอ่ะไอตัวไออนาคอนด้าไออนาคอนด้า
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออสองตัวนี้นะ
ขออภัยนะครับเมื่อกี้คลิปมันตัดไปลุ้นจัด ไม่รู้ไงว่าจะเรียกดากันออกมาได้
ใช่แล้ว
เลย
เดี๋ยวเราก็จบเพลงก่อนแล้วกันเนาะ
จบ turn ไปก่อนแล้วกัน เขาคงจะแก้เกมไม่ได้หรอก
ยับยับนะ เดี๋ยวผู้คนดูสงสัยเลยเอ้ยทำไมกลับมาชนะกลับมาพลิกขึ้นได้วะ
โอ้เก่งเกินอะ
นี่แหละเวทมนต์เนี่ยเวทมนต์
เวทมนต์
เวทมนต์ที่ลืมตัดอัดต่ออะ
ลืมกด ขัดไปเลยตอนนี้ขัดไปเลย
ตายเลย
So Boss in Underworld
แต่ต้องออกจากสนาม
ไป
อืม
ใบหลังคืออะไร
ใบหลังเลย
เปิด Return of Red Eye เลย
เดี๋ยวงั้นรอมันใช้ skill ก่อน
โอเค เพลงภาค3อีกแล้ว เพลงภาค3ยังไม่จบนะ ถ้าเราคลิปนี้ลงไม่ได้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะติดลิขสิทธิ์ ไม่ใช่ ลิขสิทธิ์การนะครับลิขสิทธิ์เพลงด้วย
ใช่แล้ว
มันทำไหน ใช้ Return of Red Eye เลยก็ได้ เรียกไอ้นั่นมาไอ้ Red Eye Flare ไอ้ Burning Flare
ใช่แล้ว
ไอ้เปิดไว้เฉยๆแต่ยังไม่ต้องใช้ก็ได้เดี๋ยวรอมันจบ turn แล้วค่อยเสกมาก็ได้
อ๋อพอ
เรารอเขาก่อนเขาเครียดไงเขาเห็นไม่เคยเห็น monster เก่งๆอย่างดากันไง
ใช้เลไอ return ไหม
ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ถ้าใช้คือใช้ตอนระหว่างจบ turn
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันได้ไม่โดนฆ่าไง ยังไงอ่ะตอนนี้เราก็มีตัวล่อเป้าเป็นไอ้เขี้ยงูเขียวนะ
อืม งูเขียวนางโง่
อยากจะร้องไห้ หลอดเอาเลสยังไม่หมดไอ้การ์ดเทาอีกแล้ว ไม่ตายสิ
เอาอีกแล้วไอ้การนี้การมองไม่เห็นนี่
ใช่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือไอเนี่ยมันกระโดดจากหลุม3
การเทา
รอบแล้ว
ไอ้ Phantom Knight ไอ้นี่ Phantom Knight เหมือนเดิมไซเลนบูท
มาอีกแล้วแล้วก็มา
อ้าว
อีกแล้ว
รวมกันกลายเป็นไอ้เฮียเบรกซอส
รวมกันมันกว่าชี้เดี๋ยวชี้อยากทำอะไรทำอะไรไม่ได้มันฉลาด
ใช้ return นะ
ไม่ต้องยังปล่อยไปก่อน
เช็คเช็คเช็ค
การที่มันทำลายไปอะพลาดแล้วมันคือ
น้อง
เป็นพิธีครับ หมอบมันไม่มีอะไรจะหมอบเอฟเฟกต์มันก็คือเรียกมอนซึ่งเราก็มีเอฟเฟกต์ขัดแล้วไงก็ช่างมันเถอะ
ใช่แล้ว
เราไม่แคร์เพราะเราไม่ใช่แป้งเด็ก
กูใช่กูเป็นคนไทยกูคนไทยแปลว่าอิสระไม่แคร์
ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกแต่พูดเป็นงั้นแหละอยากพูด
ครับครับครับ
ไอ้ไซเลนบูทใหม่แล้ว ไอ้เจสแกลมาอีกแล้ว
แล้วก็กลายเป็น
กลายเป็นตัวที่เราเนี่ย มันอ่านว่าอะไรวะ
ริบัลเลียนดาร์กริบัลเลียน
อีกบอก ดักลิเบเรียนอิกดักอน
เมื่อกี้เสียงอะไรครับน่ะเลือกเป้าฝั่งข้าม1ใบถอด overlay unit 2หน่วยเพื่อทำให้พลังโจมตีฝั่งข้ามลดลงครึ่งหนึ่งแล้วเพิ่มให้เราแทน บ้านะมันจะอีโวล่างกล้อง
อ่านี้
มันอีโวขนาดนี้แปลว่ามันต้องมั่นใจพอสมควรว่าพยายามตีมากกว่าดากัน
แต่ตอนนี้มัน2750นะ อันนี้เรา รอใช้ return ตอน turn กูใช่ไหม
เอ้ยรอไปก่อนรอไปก่อน รอดูก่อนว่ามันทำอะไร
รอไปเรื่อยๆเก็บไว้ก่อนเอาเวลา
เอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ย
เฮ้ยมันติด 3,000ด้วย
ไอ Dark Rebellion ใบใหม่ ตัวเกมมันอัปเดตแล้วเหรอ ยังไม่ดูเลย
อัปเดตแหละ ถึงกูไม่ค่อยเข้าเกมนี้เท่าไหร่แต่กูรู้สึกว่าน่าจะอัปเดตแล้วแหละ
ขออนุญาตครับเดี๋ยวมาครับ
จะของคลิปไม่อยู่ทำยังไงดีครับเนี่ยมันตี8,000ครับน้อง
น้ำส้มอร่อยมากเลย น้ำส้มอร่อยมากเลยเพื่อน <laughs>
อ๋อ เดี๋ยวผมรอคุณบอสก่อนนะ นั่งฟังเพลงไป ก็มีวันนั้นเดี๋ยวกูตัดแต่ ไปตอนไปถ่ายที่ ตัดที่มันกูก็ ตั้งอยู่วันนั้น ไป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  ดูเขาพิมพ์ดิเฮ้ยตื่นตื่น
อืม
เออเข้าไปกูนิ่งมานาทีนึงแล้วเนี่ย ไอ้บอสยังไม่กลับมาว่ะงั้นกูใช้เลยแล้วกัน ไอเลดไอรีเทิร์นอะ
อืม อร่อย แม่ง เอาเลย
ต่อไปครับ
บอสกูเกมนี้อาจจะแพ้แหละ
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะทำไมอยู่ดีมันแปลกกันมา
อาร์คเลเบเลียนไง อาร์คเลเบเลียนไง
โอ้ ไม่เคยใช้เอฟเฟกต์นี้
8,500น้อง
อ๋อเขาขอข้าวผัดด้วย
กูบอกว่า เออเขาบอกเขาขอข้าวผัดด้วย
ฮะ เขาผัดอะไร
ก็กูพิมพ์ว่ามึงไปผัดข้าวอ่ะแล้วเขาก็ขอด้วย
ไม่เมื่อไปผัดข้าวมาไหม
ผัดข้าวเยี่ยอะไรกูเอาของไปให้บ้านไหนมา
อ๋อเอาของ
บอกเขาไปเดี๋ยวไม่ให้อ่ะเอาบอกเขาไป
อ๋อไปส่งข้าวใช่ไหม
ขายของ
เอ้ยกลับมาก็รีบเล่นเลย
ตากูเหรอ
อ๋อไม่ใช่เลยตาใครวะ
ตากู
เออตามมึงอะ
เดี๋ยวกู ไปเสียงไปเดี๋ยวกูไปเสียงมานะ มีอะไรทักมา
ไอ้ตายสิ ไม่มีอะไรให้กูแล้วก็ คาดคะเนคาดเดา เรียกไม่ได้ จบเกม
กูพิมพ์โคตรเป๊ะ
หลายริมรั้ว หลายริมรั้ว
ร้ายริมรั้ว
มึงให้กูเถอะกูขอละ
ร้าย
ขยันแวนเก็บการ์ดคุณเนาะ ฉันอะมีไม้ตายอยู่รถหนีตั้งหากแล้ว แต่คำนวณมาแล้วนายต้องทำแบบนี้
<laughs> มันตี8,000อ่ะกูเห็นแล้วกูรู้สึกท้ออะไม่รู้
อย่าขัด
อะไรวะเนี่ยมันพิมพ์โอแล้วะเนี่ยโอริโอเหรอวะ
หน้าหน้าหน้า
เออ มึงเจอยูนิคอร์นพอดี
เป็นไงเจออาชียะทีเดียว
ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นกลารไม่โคตรเกรียนอ่ะเนี่ย
ใช่ใช่
เอฟเฟกต์คือทำลายสองใบเหรอหรือว่าอะไร
ชี้หนึ่งใบกลับเข้าเอ็กซ์ไอ้กลับเข้าเด็ก
<laughs> โคตรโคตรแบบ
นายจะแข็งแกร่งก็จริงนะแต่ไม่เท่าดากันหรอกเพราะดากันอะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์
แต่ดาการฉันไปแล้วนะ
ใช่แล้วแล้วมันก็ไม่น่ากลับมาแล้วด้วย
แต่แล้ว ถ้ามีดาการสองใบก็จะเป็นสิ่งที่ดี เฮ้ย
ทางยูกิดูอยู่นะครับช่วยปลดแบนนะไม่ใช่
ขอโทษครับขอโทษครับพี่
เอาละครับมันเรียกตัว
ผมก็พูดเล่นเลย
ให้ตายสิเราจะเรียกตัวอะไรออกมาต้องมาโยนตีสู่กับ monster ของฉันเสมอเลย
แกมันร้ายกว่าจริงๆกว่านั้น
เออ อะไรครับเนี่ยเขาพิมพ์อะไรวะเนี่ย สามคนเป็นเพื่อนกันเหรอครับ ไอคนที่ถามมันก็ไม่รู้อันเนี้ย แบ็คแจ็คกับกูเป็น ตอบไปเลย เอาแล้วแบ็คแจ็คเพลงจริงจังจัดเลยนะตอนนี้ ยังอยู่เพลงภาคสามอยู่เลยนะ
สามัญเกิน
โอเคครับ ใครไปทำหน้านั้นมาวะ ใครว่าใคร
เดี๋ยวกูไป tag location โปรโมทร้านมึง
ใจเย็น
ร้านริมรั้วไง
ทุกวันนี้กูเหนื่อยพอแล้วอัดคลิปอยู่ด้วย
ตอนแรกพิมพ์นี่ริมลู่รั่วริมรั่ว ร้านอาหารตามสั่งบ้านริมรั้ว
ผมเล่นอย่างเหงาเล่นอยู่คนเดียว ไม่ต่างกูตอบไม่ต่างกับผมหรอก ให้ตายสิคุณจะคิดอะไรเยอะแยะ แบ็คแจ็คเทิร์นคุณอะ
เอาเธอบอกว่าหรอ
ขาย
กูไม่มีมอเตอร์ลง
กล้องอย่าบอกว่า monster ที่มันหมอบอยู่จะเป็นการ์ดปิดฉากเรา
ไอ้การ์ดที่กูบอกมาเป็นไอ้เกฟเว้ยเกฟ แล้วไอ้การ์ดที่กูไอ้เนี่ยอยู่มือเนี่ยมันเป็นไอ้นั่นอ่ะไอ้แบ็คแฟร์ดากอนอ่ะไอ้มันคือมันต้องมีมอเตอร์สองเลยอ่ะ
ตายสิเราใช้สองตัวด้วย เอาแล้วเขาจะทำอะไร ทำไม เลสอะจากการเราถึงต้องตายจากไป
ใช่ธรรมดาการหลุดโลกจากไป
ตั้งชื่อคลิปอะไรคลิปนี้ตลก ได้ปะได้ปะ คลิปนี้ตลกมีทั้งลืมมีทั้งอะไรมากมายมีขายของในคลิปด้วย กล่องฉันรู้อะไรอย่างหนึ่งฉันเคยได้ยินคำว่า damage คือสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้
มิชลิน300 ดาว
ใจเย็น ใจเย็นครับ
ต้องหาลงช่องแชทได้แหละ
ของที่
เราใช้ดีกว่าวะไอ้เกมเนี่ย
มันชี้อะไรอ่ะ มันใช้อะไรอ่ะ
เออ
ไป target เหรอชี้ไปเลยชี้ไปเลยชี้ไปเลย
ไม่ดู เคย
ชี้เอ็กซีอะไอชี้อะไรที่มัน target อ่ะ
ไอเอ็กซีเนี่ยไอตัวดำอ่ะ
ถ้า target ไม่ target ตรงไหนก็ชี้ตรงนั้นอ่ะ ชี้ตัวบนสุดอ่ะ
เกมบนสุดเนี่ย
ใช่ใช่
ง่ายง่ายง่าย
ง่ายง่าย
ธรรมดา
สรุปไม่ได้ target ตรงนั้น
อ่ะเกีย
แบล
แป้ว
มันมีอีกไหม เฮ้ย
อ่า
ยังเหลือ100ยังเหลือ100อย่าบอกการที่หมอบนั้นคือ
การที่บอกนั่นคือ
ออกมาเป็นไข่มันไข่มังกรได้ ให้ตายสิ คลิปนี้ตลกบวกยังไม่อัปเดตตัวเกม
คลิปนี้บันเทิงบวกไม่ได้อัปเดตเกม การ์ดอะไรเป็นสิ่งเทา
แล้วก็มองไม่ออกว่าคืออะไร บอกเลยแพทนี้มันใหม่เกินไปสำหรับผมครับ
หลานนี้มันเรียกตัวอะไรเนี่ยคาร์บอยเหรอไม่ใช่
เอา Burning Abyss ให้ตายเถอะคุณ
เฮ้ยการ์ด
นี่คุณหาการ์ดให้ครบใช่ไหมจะฆ่าพวกเรานะ
การ์ดเท่จัดนะ
ทำไม เอาไว้ตามแบบนี้เซิร์ฟไม่ดับ ไม่นะ
แก
เฮ้ย
ไม่มีสิทธิ์
คิดไปคิดไปคิดมาถ้าเกิดมันลำไปเรื่อยๆเวลามันอาจจะดับเองก็ได้
หลัง
แกไม่มีสิทธิ์
โอ้
มาชนะเอาไม่ใช่คุณเลยครับคุณเลยครับอันนี้เอาขำๆอยู่แล้ว Chaos ไม่เคยจริงจังฮะ
ใช่มันแค่จริงจังเว้น เรื่องแบ่งเงิน
เอออันนั้นจริงจังฮะ
ครับผม
แบ่งกันประจำครับแบ่งกันประจำครับ
แบ่งหนี้นะฮะ
อย่าพูดแบบนั้นสิครับเฮ้ยตัวอะไรอะครับตัวอะไรอะครับ
ไม่เคยพบไม่เคยเห็น
และก็ไม่อยากเห็นด้วยนั่นไงบอกแล้วคือไข่
ไข่นางโง่ไข่แม่งตี600
แต่มาทำเราตายได้นะ ไอ้8,500มันจะมาอีกแล้วแน่เลย
แม่งจะมาอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยน่ะ
ใช้อะไรอะใช้อะไรอะ ไม่โหลดอีกแล้ว
เออริเบลลอนอ่ะไอ้นี่ริเบลเลียนอ่ะ
ลิบเลียน8,500สวัสดีพี่8,500 6,600
ขอโทษนะ อ้าว
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาเล่นกับเรานะครับ โอเคโอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะไว้อัดใหม่ทีหลังนะคลิปนี้โคตรเฟลเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ดูไว้ตลกตลกแล้วกันนะ โอเคครับ
ได้แล้ว
บ๊ายบาย